ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาตามหาแนวทางนะครับพ่อทองสุกนะครับผม นะครับซูเปอร์สตาร์ชื่อดังนะฮะ ทางแอดมินก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับผม มาได้มาถึงบ้านพ่อแล้วครับตาทองสุกเนาะ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงหน้าบ้านพ่อเนาะ ครับผมเพิ่งได้มาเป็นครั้งแรกนะครับผม เอาแนวทางพ่อจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังครับ
วันนี้มาหาอาจารย์ใหญ่ได้นี่ แม่
ปะทะเจ้จินดาเจ้จินดาก็มาด้วยนะครับผม
มาหาอีพ่อ
เอาเอาเลขไปบ่
เอาเลขมาขายเลยใส่เลยอีพ่อเฮา เลขมาขายอยู่ไหน เอามาหาอาจารย์ใหญ่ตัวอาจารย์ใหญ่เนาะค่ะ
เพิ่นว่าให้พ่อไว้แล้ว
โอ้สิมาขายรางวัลสิบสองล้านเนาะ
บุกเฮือนเพิ่น
อืม เจอของแท้แล้วครับ
เนี่ย
เจอของแท้ละ
บุกเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง
นำขายลอตเตอรี่ฮอดหน้าบ้าน
แม่น้ำขายลอตเตอรี่สิบสองล้านให้อีพ่อทองสุก
อืม
แต่ว่าเราเราเราไปใช้ละบ่ฮู้ ค่ะ
แบกเงินล้านมาให้
แบกเงินล้านมาให้อันนี้ไปใช้ละบ่อาจารย์ใหญ่เฮา
เหรอ ครับ
เนาะค่ะเนาะอีพ่อใหญ่เฮาเนาะค่ะเนาะ
ผมจะให้พ่อชี้ให้ดูเลยมันว่า
แม่นจี้ให้เบิ่งเลย อาบน้ำบ่ค่ะ
ครับเดี๋ยวรอพ่อ
ระวังหนาวเนาะค่ะถ้าเพิ่นนึงเนาะพี่น้องเนาะ
อาบน้ำก่อนเนาะ ครับผม
แม่นลักฮอดต้นไม้เมื่อรถเป็นหยัง
เจ้จินดาเอาลอตเตอรี่มาให้โดยเฉพาะเลยนะครับ
แม่นค่ะพี่น้องมาหาอาจารย์ใหญ่
ยังไงต้องได้มันปะ
ยังจังไดก็ต้องได้บ่ได้บอกเลขก็อยากให้ซื้อค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะจุดสำคัญ บ่ได้มาถามเลขมาขายสิบสองล้านเอาโชคเอาทรัพย์มาให้
โอ้ซับมาให้พ่อ
ว้าย
อืม
อาจารย์ใหญ่เฮา
โอ้
อาจจะมาหาอาจารย์ใหญ่
โอ้อยู่นี่สิบสองล้านไปยังนี่
แม่น
ฮะ
ยังยังเดี๋ยวให้เล่าให้
ยังอยู่อยู่บ่โอ
ให้เล่า
้
ว่าตัวใดตัวใด
โอ้
ชื่อแม่พ่อมาหาแล้วเด้นี่
เออ
อืม
บ่เคยมาขายลอตเตอรี่ฮอดเฮียนจักเที่ย
โอ้
เออ
เออครั้งแรกเลยนี่
เออ
มาเด้อ
ครับผม
เออครับ
พ่อมาเอารางวัลใหญ่
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครั
คร บสัวัสดีครับพ่อ
บสวัสดีครับ
ฮะ
มาที่บ้านเนี่ย
อันอันอันนี้เจ้จินดาสิมาหาอาจารย์ใหญ่อีพ่อทองสุก
อืม
แม่น
จิตดา
แม่นสิมาหาอาจารย์คักๆละมื้อนี้น่ะมาเอารางวัลค่ะ
ครับ
โอ้ย บ่ทันรู้จักว่าดังว่านั่นดอก
ฮะ เนาะ
ยังบ่ทันรู้เมียว่าความดังเลย
ดังคือหยังนี่
ก็บอกเดาๆไปจังซั่นแหล้วเลขก็ได้บอกคนมันก็ถือว่าเป็นร้อยงวดแล้วเนาะ
ฮะ
โอ้โหร้อยงวดแล้ว
ป้าถือร้อยงวดแล้ว
เนี่ย มาฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็เลยนำมาแหม
ยับไป
เอา
ไป
โอ
อีพ่อ้นำมาอีหาอีพ่อ
ดังๆเลยเด้อพ่องวดนี้เนาะ
เจ็ดสิบแปดสิบงวดบอกคนถือมันหมด
เลย
อืม
มันก็จังสิว่าบัดนี้
บ้านพวกลูกไปอยู่ไสคือยังมานี่ดูอยู่คือบ่ฮู้จักว่ะ
อืม
ไอ้มาสัวแท้
อยู่ไกลบ้านพ่อจำนึงเนาะ
เอออยู่ใกล้กันนี่
บอกเจ็ดสิบงวดแล้วถือมาเลย
ครับ
อืม
บ่ผิดจักเที่ยแหม
ครับผม
เป็นแต่สร้างบ่
โอ
โอ้
้
ป๊าด
อืม
เอาจังไดก็โปรดไปลูกหลานแต่
อาบ อาบน้ำ
อืม
ตัวเหมือนมื้อนี้
อาบน้ำบ่พ่อบ่หัน โอ
นอนก็ตื่นแล้วไปอาบน้ำ
้ โอ้ จนบ่ได้หลับได้นอนครับ
ยายเลยไปเอื้อนอาบน้
อืม
พ่อ
ำบ่ได้หลับได้นอนแล้ว
งวดนี้นะก็โปรดไปลูกหลานเด้อ
โอ้ยมันก็ นัดเพิ่นวันที่เท่าไหร่เนาะสิบสอง
วันที่สิบสองมันก็สิซื้อบ่ทันแล้วลอตเตอรี่สิเบิดแล้ว
ทานทานน้องบ่มักตัวใดอยากเปลี่ยนน้องฮู้จักซ้ำอันนี้สิ
บ่
เออ
นี่เอาพ่อนี่
บ่บ่บ่
อืม
คนที่คนเลยไปซื้อพอบ่ซื้อจักเที่ย
โอ
พ่อมักตัว้ไหนนี่ลูกให้ซื่อๆนี่บ่ให้ซื้อนี่เอา
บ่ บ่ บ่บอกทุกคนแต่ว่าบ่บ่พอบ่ซื้อเลขบ่เป็น
อืม โอ้ครับผม
ก็ว่า ซุมปลดนี่บ่ทินเป็นล้านๆบอกเขาถือไปหมด
สิเฮ็ดจังไดล่ะสิได้
อืม
นี่ผู้ละสี่ห้าสามพันผู้ละ
รางวัลนี่
อืม
ห้าพันหกพันหอให้มาหาก็มีแล้วแล้วพอปลดนี่ปลดไปหมดนี่ผู้ละล้านนะที่ไปหมดแล้ว
โอ
โอ้
ครับ
เขาเรียนนี่เขาซื้อเลขเป็นล้านน้ำปอตัวละล้านเขาซื้อกัน
ป๊า
ให้ลูก
อืม
ด
ปลดหนี้จักคู่นี่เป็นหยังพ่อ
อืม
เอาตะคูนี่เป็นหยังกด
เอา
นี่ล่ะรัฐบาลเนาะบอกซื้อรัฐบาลนี่แหละเลขก็ได้บ่
นี่
ครับ
ได้ซื้อปืนนี่
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมอืม
อย่าไปซื้อเลขหวยเลขนั่นเด้อ
เออ
เรื่องของรัฐบาล
ครับ
ค่ะ
อุดหนุนรัฐบาล
ครับผม
ก็ถืออีดีแม่
โอ้
อืม
รัฐบาลขายดีดีพะนะจนบ่มีขายเขาบอก
อื
ครับผม
ม
เฮาอุดหนุนรัฐบาลเด้ บ่ได้อุดหนุนคนอื่นเด้แล้วตัวรัฐบาลเนาะมันทุกข์มันยากหลาย
ครับผมอืม
จังนายก
อืม
หลายเนาะพ่อเนาะอืม
เงินแปดคำ ก็เลยว่าโอ้ยสิช่วยรัฐบาลเรามึงก็เลยว่า
เออครับ
ให้ขายลอตเตอรี่ดีดีเด้อก็ขายหมดเจ็ดเดียว
โอ
อื้
ครับอืม
ม
นี่นี่นี่
อืม
มื้อนี้
มันบ่แม่นว่าไปหาเล่นแนะนำคนซื้อเลขซื้อเบอร์ดอก
ครับ
อืม
ค่ะ
ผม
ความจริง
อืม
เพิ่นเฮาเรียกตัวนายกรัฐมนตรี
ครับผมอืม
เข้าใจบ่
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดออกมานี่เพิ่นก็ได้กำไรต้องบักจะว่าจักร้อยล้านแต่ละงวด
อืม
คนเฮาก็เลยตวนขาด ไป ทำงานไสก็บ่ได้
ครับ
คิดไปมาว่าบอกเรียกคนก็น่าว่า
เออ
อืม
ก็เลยซื้อไปซะดอก
โอ
เลขนี้เป็น
โอ้
้
ความฝันได้จั่งใดคะพ่อ
เรื่องนี้เรียกคำนวณของพ่อ
โอ
โอ้เป็นเลขคำนวณ
มันความฝันบ่มันผีบอก
้
ครับ
บ่มาเอาน้ำกกไม้กกไหล
มันสิมีเลขวิ่งแม่นบ่ค่ะถ้าคำนวณ
อืม
วิ่งกันตัวเดียวก็ได้
โอ้ตัวใดค่ะ
บ่ มันบอกกันไหนบ่
<laughs> ไม่ยอมบอก <laughs>
หาตาอันนี้ สิบอกเด้อความจริง
ครับผม
เฮาเลือกตัวนายกรัฐมนตรีจังซี่
ครับ
เพิ่นก็อยากห้วยงวดหนึ่งเพิ่นได้ แปด แสนล้านแต่ละขายเพิ่นได้นี่ เรื่องต่างๆนี่กลุ่มนั่นกลุ่มนี่ต่างๆนี่ เพิ่นออกมาขาย
อืม
พอบอกให้คนซื้อเลขรัฐบาล
ครับ
บ่ได้แนะนำให้ไปซื้อ
แนวอื่นเนาะ
นอกประเทศ
ค่ะ
ถือกี่ดีแม่
อืม
จนบ่มีขายหมดไอ้แหละยามนี้หมดไอ้แหละ บ้านเท่ามื้อนี้ไปซื้อแล้วสิหมดจนบ่มีขาย
พ่อ ลูกบ่ให้ซื้อ
บ่บ่
ลูกให้
บ่เอาให้ซื้อก็บ่เอา
ในชื่อก็บอก
นี่ให้ซื่อๆนี่หกล้านนี่
บ่ บ่เอา
เอา
บ่บ่เอา มันเป็นหยังมัน
พ่อซื่อๆนี่
พอเพิ่นให้ลอตเตอรี่พ่อ
ให้ลอตเตอรี่อี
ลอตเตอรี่แล้วพ่อ
ครับ
พ่อนี่เอา
ตัวใดค่ะเจ๊
สี่ศูนย์สาม
ให้ยังไงเดี๋ยวนี้
ให้เพิ่นให้ฟรีๆครับ
ให้ซื่อๆนี่
ให้พ่อไปรุ่นรางวัลที่หนึ่ง
ให้พ่อไปรุ่นวันรางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกนี่พ่อ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งมีสามตัว
ตัวใดค่ะ
รางวัลเทียมรางวัลแท้
เอา
โอ้
มันบอกเราที่หนึ่งบอกสามตัวเพราะว่ากันบอกว่าตัวใดมันที่มีตัวแท้มันที่มีตัวหนึ่งเป็นของจริงแต่ว่าเป็นตัวหนึ่งขึ้นไปลบกับลงก็ละบานี้มันมีสามมีสามรางวัลรางวัลที่หนึ่งบ่แม่นบ่
จ้า
อืม ครับ
ครับผม
คันซื้อรางวัลที่หนึ่งนี่ต้องได้หลายแต่ว่าตัวตัวตัวเทียมเขาสิให้น้อยลงไป
ค่ะ
อืม
หน่อยมีสามเจ้าที่ไปถึกจังหวัดใดก็ไม่รู้
เอาเอาไว้ให้ลูกให้หลานรุ่นให้เอาพ่อเอา
มันไปคนละจังหวัด ฮะใช่
เอาให้พ่อซื่อๆนี่หกล้าน
ให้เอาไปเอาเจ้านี่น่ะมันสิบาป
บ่ถือแล้วกันนั้นหนูสิมาขอเอาดอกจักร้อยหนึ่ง
เออพ่อจังให้ติบเรา
เอา
อืมบ่ได้ดอกเอาไปบ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่น
<laughs> เอาล่ะ
ตัวใดล่ะพ่อจังแม่นอยู่ในหันเอา
บ่บ่บ่
ตัวไหนมันจัง
บ่เลือกเบิ่งดู
บ่บ่บ่เซาอย่ามาหลอกกัน
แม่น
เอาไปมันบ่แม่นน้อยนึงอันนี้
ตัวไหนแล้วมันสิแม่นน่ะ
บ่บ่อย่ามาหลอกฮะบ่
เราบ่เอาไหมพี่น้อง
บ่บ่
อืม
อืม
เออ บ่ให้ตัวดีก็บ่เอาเลยครับเอฟ
บอกเบิ่งนี่นี่ก็ฮู้แต่ว่าบ่เอามันผิด
ซี ครับ
อืม
เพราะว่านัดเขาเดี๋ยวนี้ก็ฮู้แล้วว่าตัวใดสิออก
นั่น
เออเพิ่นสิใส่ตัวใดบ่
บ่บ่บ่
สี่ห้าบ่พ่อ
บ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดมันสิบาปบ่เฮ็ด
โอ
ครับ
ให้ซื่อๆก็บ่เอา
้
อืม
อืม
เฮาบอกเขานี่เฮาบอกเพื่อว่าช่วยเหลือคนพวกมันซื้อบ่ถูกจักเที่ยลางคนรอดท้องแม่บ่ซื้อเลขจักเที่ยเฮาบอกถูกมาเป็นสิบงวดแล้ว
ครับ ครับผม
อืมบาดนี้
เข้าใจไหมอันนี้สิเว้าให้ฟังตรงๆเด้อรัฐบาล
ครับ ครับ
ผู้ขาอุดหนุนรัฐบาลนะ
ครับผม
ค่ะ
บอกชื่อนี่ล่ะ
อืม
อย่าไปซื้ออย่างอื่น
อืม
คันบ่จักแน่เนี่ย
อุดหนุนจังไหนให้ซื้อก็บ่เอา
บ่บ่เอาคันแนวทางให้อุดหนุนนายกรัฐมนตรี
ครับ
เข้าใจบ่
ครับผม
พ่อเป็นนักบวชพ่อฮู้
อืม
ไปบำเพ็ญภาวนามาจนฮู้จักหมด
ครับ
ก็เลยว่าโอ้เรียกสวนคนนี้ว่าซั่น
อืมครับ
ก็เลยบอก บางคนซื้อเลขบ่ถูกจักเที่ยก็เลยซื้อนำพ่อเพราะมันสิดัง
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ดังเขารับซื้อเลขเขาได้รับซื้อตัวละล้าน
อืม
เลขพ่อน่ะ
ครับผม
เขาเล่นกันเป็นล้านแล้วเขาบ่ได้มาละสิบสองบาทหรอก
อืม
มันตัวใดล่ะหนูสิไปเล่นเนี่ย
อืม
สิพาดึงลอตเตอรี่เนี่ย
เอาสิบอกมันก็
บ่แม่น
ดึงตรงนี้เลยนะ
สิบอกเดี๋ยวนี้เขาซื้อกันตัวละล้าน
เฮ็ดแต่สิบอกสิบอกว่าบอกจักเที่ยเนี่ยมันตัวใด
เช่นว่าแม่น้องน้อยแล้วพรบ่เคยหาคนจักเสียมาพอ
เอาหนูบ่ถือแค่เทียได้พ่อให้หนูจักตัวเด้
อันนั้นล่ะแล้วไปวันที่สิบสองมา
เอา
บอก
สิบสอง
ซ้ำนี้มาขายบ่พอดอกมื้อนั้น
สิบ สิบสิบสองมีปะ
อื ม
มื้อวันที่สิบสองก็สิปล่อย
มี เอาพ่อหนูหนูให้พ่อวันที่สิบสอง
มันบ่แม่นมันบ่แม่นว่าสิมาเอาเลขให้กันดอก
อืม
ซ้ำนี้
บ่บ่ บ่ให้ เพิ่นบ่
เขาว่าเขารัฐบาลให้ขายตัวละแปดสิบบาทเจ้าของราคาร้อยเฮาก็ซื้อ ขายเลขผิดกฎหมาย
พ่อยังไม่บอก
คือบ่ให้ลูกดึงผู้ละใบแน่
ยังไม่บอก นี่เอามาเห็นแล้วเลขท้ายเขาบ่บอก
เด้
สักตัวก็ยังไม่บอกนะพ่อเนาะ
สองสี่
บ่บ่ต้องบอก
สองห้า
ไปต้องบ่บอก
<laughs> เดี๋ยวรอวันที่สิบสองนะครับผม
เลขท้ายนี่มีอยู่นี่ บ่บ่อยากก่อนก็เรียกอยู่ตัว
อัน
หืม
ถือมา
โอ้
ว่า
บ่เรียกอยู่
อยู่น้ำหนูนี่บ่
เออเต็มเลยเลขท้ายเอา
เอาลูก
อยู่ในนี่มีพอพอของ
บ่บอก
โอ้
ผม
ไม่บ่มีดอกเศร้าเศร้าเศร้า
คือบ่ให้ ลูกได้ดึงแน่
บ่เบิ่งให้แหน่มีบ่สองตัว
บ่ต้องบอก
มีมีบ่ในนี่เอามีบ่พ่อ
บ่ต้องบอกไม่เว้ยหาบอกเนาะ
บ่สิได้ดีใจอะนะว่าหยังดอก
นี่นี่
บ่บ่บ่
สิได้ดีใจว่า
นั่นจังซี่
ครับผมอันนี้ก็
พ่อบอกว่าประมาณ
เป็นแนวทางของพ่อทองสุกนะครับแอดมินก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ
บอก แต่ว่าบ่พอรถที่น้อง
ก็เป็นการหยอกล้อกัน
นี่
เพื่อนหลุดนะครับผม <laughs> ครับผมเจ้จินดาก็
ลอตเตอรี่ตัวขายมัน
จะให้ลอตเตอรี่ฟรีๆพ่อก็ไม่เอานะครับผม
เรียบร้อยมัน
เอาบอกว่ามันไม่ใช่นะฮะสี่ศูนย์สาม ครับผม
นั่นบอก
อ่ะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟัง
ให้สิบตัวพ่อบอกเอาเนี้ย
นะครับผม อะไรเจ๊
ไปบ้านดุง
พอบ่
ไปบันดุง
แม่นสิไปคำชน
ครับผม โอ้ครับผมครับขอบคุณครับเจ๊ครับ
นั่นบอก นี่แหละพ่อ
รวยๆนะจ๊ะ
ครับ
มาหาหมู
<laughs> ครับ
แต่มักจะ บอกที่ไปหา
อ่ะ ขอขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ
ลอตเตอรี่ตัวแล้วขายหมู
เจอกันคลิปหน้านะครับผมแล้วมา
ขายหมด
วันที่สิบสอง
ไม่ยังหรอกว่ามันเพื่อ
มาลุ้นกับ
เอาอีกก็ได้
พ่อทองสุกนะครับว่าแนวทางของพ่อจะเป็นตัวไหนนะครับผม
ลอตเตอรี่ เขาจะถูกที่ใช่
แต่ สี่ศูนย์สามนี่พ่อทองสุกบอกว่าไม่ใช่
แต่ว่าลงหาน่ะ
นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ
ลอตเตอรี่พอหามันบ่ติด
อ๋อขอขอบคุณครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
แต่ว่าบอกเราที่นึงได้
สวัสดีครับ
ได้สิ